ยงคอนโดมองเห็นเมรุเผาศพ ทำยังไงได้บ้างคะ
ก็สวยดีแล้วดู ก็ไม่ก็ดีแล้วเป็นการเจริญมรณานุสตินะเราเห็นเมรุเผาศพทุกวันเราก็รู้ว่าคนตายทุกวันเลยเราจะได้เจริญเราจะได้รู้สึกว่าเราจะได้ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทถูกไหม
แต่คนโดยส่วนใหญ่จะไม่คิดอย่างนั้นสิ
เออเขาจะรู้สึกว่าว้ายเป็นสิ่งที่อัปมงคลนู่นนี่นั่นไม่จริง
ใช่ ด้วยความที่เขาเขาเรียกว่าอะไร เขามีความเข้าใจที่ไม่ได้รับการอบรมการ
ถูกเอาเป็นว่าเราพูดถึงเรื่องมงคลสามสิบแปด
ครับ
นะมงคลสามสิบแปดคือสิ่งที่พระพุทธองค์บอกว่าถ้าคุณทำสามสิบแปดอย่างเนี้ย
อืม
คุณอยู่ในทำอะไรที่มันเกี่ยวกับสามสิบแปดอย่างเนี้ยจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น
เจริญขึ้น
เป็นสิริมงคลเจริญมากขึ้นหนึ่งในนั้นคือการเจริญมรณานุสติก็คือระลึกถึงความตายอยู่เสมอเสมอเพราะฉะนั้นการคุณเห็นเมนอยู่เสมอเสมอคุณก็ระลึกถึงความตายอยู่เสมอเสมอก็จะเกิดความไม่ประมาทในการใช้ชีวิต
อืมครับ ครับ อืม ว่าเรา โท โท
ซึ่งเป็นมงคลในชีวิต
ครับ
แล้วมงคลสามสิบแปดนี่ถ้าทำแล้วคือได้บุญด้วย
ถูกเราทำในสิ่งที่ดีถูกต้องชีวิตคุณก็จะดีขึ้นเจริญมากขึ้น
อืม
เดี๋ยวเราจะคุยไว้คุยกันเรื่องเนี่ยมงคลสามสิบแปด
โอ้ซึ่งอื้อหือ
อ่า การลามาสูตรอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่จบหรอกครับ จริงๆไม่มีจบ
เวลาสวดมนต์หรือนั่งสมาธิ ทำให้ความคิดว่างเปล่าไม่ได้ แต่นึกถึงพระพุทธรูป เป็นวิธีที่ถูกต้องไหมครับ หรือว่ามีวิธีอื่นแนะนำหน่อยครับ
กุศโลบาย
หนึ่งเลยก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าเราไม่ได้นั่งสมาธิเพื่อเป็นหิน
อืม
เนาะแล้วก็ไม่มีใครในโลกนี้สามารถนั่งสมาธิแล้วว่างไม่คิดอะไรเลยเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะเราเป็นคนอยู่ไม่คิดอะไรเลยเป็นไปไม่ได้
พระอรหันต์เป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้
นั่นไง
พระอรหันต์ยังไม่สามารถนั่งสมาธิแล้วว่าง
อืม อืมอืม อืม
เป็นไปไม่ได้
อืมอืมอืม
เราต้องมีเครื่องยึดหรือติดอะไรสักอย่างอยู่เสมอเสมอหรือรู้เห็นตามความเป็นจริงอยู่เสมอเสมอ
ครับ อืม
เราไม่มีทางแล้วถ้าใครมาบอกว่าฉันนั่งสมาธิฉันว่างไม่มีอะไรเลยตอแหล
อืมอืมอืม
เอาแล้วคนที่นั่งไปแล้วหยุดขึ้นไปชั้นอรูปภูมิ
อันนี้กันนะ ติดในความว่าง
ติดในความว่าง
แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาว่างนะ ติดในความว่างเสพความว่าง
อืมแต่ไม่ว่าง
มันมีคำว่าความนะอืมไม่มีทางที่แบบไม่มีอะไรเลยเป็นศูนย์เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่นั่งสมาธิแล้วบอกคุณมีเครื่องอยู่กับอะไรสักอย่างถูกต้องแล้วนั่นคือการทำสมถะกรรมฐานซึ่งควรจะทำในเบื้องต้นเราอาจจะอยู่กับบางคนอยู่กับลมหายใจเข้าออกอยู่กับพุทโธอยู่กับท้องยุบหนอพองหนอก็ว่าไปพอใจจิตนิ่งแล้วค่อยรู้เห็นตามความเป็นจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อืม อืม
เนาะว่าตอนนี้ใจเราคิดนู่นนะใจเราเป็นอย่างนี้นะใจเรามีเกิดเวทนาเราก็รู้เห็นตามความเป็นจริง
แสดงว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครที่ติดรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยก็คือไม่สามารถที่เข้าสู่กระแสแห่งนิพพานได้
แต่มันต้องมีมันก็เลยถึงบอกว่าภพภูมิเดียวที่บรรลุได้คือคนเพราะคนมันคิดตลอดเวลา
อืม อืม
มันมีร่างกาย
มันพัฒนาได้
มันพัฒนาได้ทุกอย่างมันมีองค์ประกอบครบคือขันธ์ห้าครบเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างเดียวที่สามารถทำได้
อืม ครับ อืม
ประมาณนั้น
ถือว่าเราประเสริฐที่สุดละ
ไม่แปลก ไม่มีทางแล้วทำแล้วอย่าไปคิดว่าเราต้องทำนั่งสมาธิแล้วว่างซึ่งไม่ถูก